สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะสุดสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยที่ 8 ก็คือ My School นะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนกลับดูกันว่าเมื่อวานนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียนเรานะคะ มาดูซิว่าอัตลักษณ์4โรงเรียนมารีพิทักษ์ว่ายังไงคะ เด็กๆช่วยกันตอบด้วยค่ะ รักเมตตา ซื่อสัตย์ กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง นะคะ อันนี้เด็กๆก็คงท่องขึ้นใจแล้วเนาะ ต่อไปเอกลักษณ์ของลูกมาลีค่ะ เอกลักษณ์ว่ายังไงคะ ลูกมาลีมีวินัย ใส่ใจความสะอาด นะคะ เมื่อวานนี้คุณครูก็ได้ให้เด็กๆนั้นได้ดู คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเต้นประกอบท่าทางเพลงอัตลักษณ์สีของโรงเรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเมื่อมีโอกาสเรามาเจอกันนะคะ คุณครูก็จะพาเต้นในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนวันนี้ เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในโรงเรียนของเราว่าเราควรจะ ปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ อย่างเช่น เมื่อเจอกันเราต้องทักทายกันด้วยการอะไรคะ การไหว้เด็กๆลองพนมมือขึ้นแล้วไหว้ดูสิคะทำนะคะไหว้ นะคะ เมื่อเจอกันเราก็ต้องไหว้กันนะคะ เด็กๆไหว้คุณครูคุณครูก็ยกมือต้อนรับ กับเด็กๆนะคะ เด็กๆเจอคุณครูคนไหนก็สวัสดี เจอคุณพ่อซิสเตอร์ก็สวัสดี นะคะ ต่อไป นะคะ เราต้องทำอะไรอีกนอกจากการไหว้ทักทายกันแล้วนะคะ ต้องปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน เช่น เราเป็นนักเรียนตื่นแต่เช้า มาโรงเรียนให้ทันเวลา ทันเวลาในที่นี้ก็คือเคารพธงชาตินะคะ ยังอารมณ์อร่วยให้กับเด็กๆอยู่นะคะ ต่อไป อันต่อไปนะคะก็คือการแต่งกายให้ถูกระเบียบของโรงเรียน อย่างเช่น เราอยู่ อนุบาล2อนุบาล2ใส่เสื้อเอี้ยมสีอะไรคะ สีฟ้านะคะเดี๋ยวคุณครูให้ดูก่อน ผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชาย ก็ใส่เสื้อเอี้ยมสีฟ้าเหมือนกันนะคะ นะในเสื้อก็จะปักชื่อโรงเรียน ปักชื่อตัวเอง และทรงผมนะคะ ก็ขอให้เป็นทรงผมนักเรียน รองเท้าก็เป็นรองเท้าสีดำแบบดึงติดง่ายๆสำหรับเด็ก นะคะ ต่อไป ดูของผู้ชายเสร็จแล้วลองมาดูของผู้หญิงสิคะ เด็กผู้หญิงก็ใส่เอี้ยมสี ฟ้าสีฟ้าภาษาอังกฤษบอกว่าอะไรคะ blue นะมาดู เด็กผู้หญิงก็ใส่เอี้ยมสีฟ้าเหมือนกันกระโปรงนะคะอย่างน้อยก็คุมเข่านะคะเวลานั่งลุกนั่งจะได้ไม่ต้อง เป็นไงคะสั้นเกินไปหรือยาวเกินไปไม่สวยนะคะ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสีดำแบบดึงติดนะคะ เพิ่มเติมคือเด็กผู้หญิงนะคะคนไหนที่ผมยาว ต้องถักเปียแกะ ติดโบสีอะไรคะ สีชมพูนะคะติดโบสีชมพูนะคะ คุณครูก็ให้ดูแบบง่ายๆในเบื้องต้นนะคะอันนี้คือการแต่งกายด้วยชุดนักเรียนส่วนชุดพละนั้นนะคะก็คือกางเกงขาสั้น เสื้อสีฟ้านะคะรองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างให้ดู เพียงบางส่วนนะคะเพราะเราก็แต่งกายอยู่แล้วนะคะต่อไป นะคะการปฏิบัติตามกติกาในห้องเรียน อย่างเช่นนะคะห้องเรียนเรานะคะก็จะมีการไหว้ก่อนเข้าห้องเรียนทุกเช้าใช่ไหมคะ นะคุณครูก็จะฝึกให้ไหว้เป็นคู่ๆก่อนเข้าห้องเรียนไหว้เสร็จแล้วเด็กๆก็รับเจลล้างมือเข้าห้องเรียนนะคะ ต่อไป การวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ คุณครูก็จะสอนให้เด็กวางต่อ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 กัน โดยปลายรองเท้าชิดกำแพงนะคะ ต่อไปสิ่งที่คุณครูสอนและย้ำเตือนอยู่บ่อยๆก็คือเรื่องของการ นั่งเก้าอี้ลุกออกจากเก้าอี้การเลื่อนเก้าอี้ เพื่อระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะต่อไป การอยู่ร่วมกันในห้องเรียนนะคะเราจะต้องเป็นไงคะลูกรักกัน ไม่แกล้งกันไม่หยิบสิ่งของกัน เวลา ให้ส่งงานเด็กๆก็ต้องเป็นไงคะต่อแถวไปห้องน้ำก็ต้องต่อแถวต้องรู้จักการรอ คอยนะคะเหล่านี้นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างให้เป็นบางส่วนนะคะ และพระเจ้าก็สอนเราว่าให้เรานั้นมีความรักต่อกันและกันกตัญญูรู้คุณนะคะอยู่ด้วยกันรักกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้สุดท้ายแล้วนะคะคุณนกเขาก็ขอจบ การสอนแต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ